ครับพี่น้อง ก๋วยจั๊บมื้อนี้ครับพี่น้อง เฮ็ดก๋วยจั๊บกินเนาะครับ เอาใส่ ตักเอาเลย เออ ครับ ก๋วยจั๊บแซ่บๆ เนาะครับพี่น้อง ทำก๋วยจั๊บกินมื้อนี้เนาะครับ เนื้อไก่เนาะครับ ไส้หมูเนาะครับพี่น้อง รวมๆ กัน เนื้อเด่นๆ เลยครับพี่น้อง เปื่อยดีขนาด ถ้วยบักใหญ่เลยครับพี่น้อง อ้าว ได้ยัง โอ้ น่าแซ่บบ่ครับพี่น้อง ใส่หัวลงไป ตามด้วยกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวไม่ใส่เหรอ ใส่กระเทียมเจียวไหม ครับพี่น้อง กระเทียมเจียวก็มีเบิ่งครับ มาเบิ่งๆ เนาะครับพี่น้อง เปื่อยดีขนาดครับพี่น้องครับ ต้มโดนเนาะครับพี่น้อง เป็นเครื่องในเนาะครับ เป็นน่องไก่เนาะครับพี่น้อง เครื่องในหมูเนาะครับ รวมกันเนาะครับ ใส่กระเทียมเจียวลงไปครับพี่น้อง ก๋วยจั๊บเนาะครับพี่น้อง บ่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ มื้อนี้ก๋วยจั๊บ ทำกินเองเนาะครับ จากฝีมือแม่บ้านครับพี่น้อง แซ่บใหญ่เลย แซ่บๆ นะครับเด้อ มื้อนี้กับบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ ก๋วยจั๊บหม้อบักใหญ่เลย ครับพี่น้อง ฮ้อนๆ เลยเนาะครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้อง พุ้นน่ะ กินนำกันนะครับ มื้อนี้อากาศทางภาคใต้ฮ้อนเนาะครับพี่น้อง เหมือนกันครับ แถวบ้านเฮาเลย บ่มีฝนเนาะครับ ฝนบ่ลงหลายมื้อแล้ว หลายเดือนแล้วเนาะครับพี่น้อง ฝนบ่ตก ใส่น้ำตาล ใส่น้ำมะนาว
ใส่น้ำมะนาว
น้ำมะนาวแม่เอาไปใส่ในขวดบ่ โอ้ ใส่น้ำส้มมันนั่นพร้อม น้ำส้ม น้ำส้ม
น้ำตาล
น้ำตาลอยู่บนบ่ล่ะ ถือขึ้นไปบนเลยนะ ครับพี่น้อง แซ่บๆ เนาะครับ ลูกชายใส่ถ้วยบักใหญ่เลยเนาะครับพี่น้อง เอาน้ำใส่อีกว่าซั่น ใส่เข้าไป โอ้ น่ากินมากเลย เอา ก๋วยจั๊บแซ่บๆ นะครับพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดกินเอาเนาะครับพี่น้อง บ่ต้องได้ซื้อเนาะครับ ซื้อแต่เครื่องมาเนาะครับพี่น้อง ซื้อพวกไส้มาเนาะครับพี่น้อง ซื้อพวกไส้มา ซื้ออันนี้น่องไก่ก็เอาจากไก่ที่ทำมาสับย่างเนาะครับพี่น้อง พวกขาไก่ พวกน่องไก่เนาะครับ แล้วก็พวกไส้พวกนี้ก็ซื้อมาเนาะครับพี่น้อง มาต้มให้เปื่อยๆ เนาะครับพี่น้อง พวกกระเทียมเจียวก็เฮ็ดเองเนาะครับ ซอยหอมซอยหยัง เส้นก็ซื้อมาลวกเอาเนาะครับพี่น้อง ได้กินหลายเนาะครับ แต่ซื้อก็ได้กินหน่อยเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดกินเองได้กินหลายเนาะครับพี่น้อง กินถ้วยใหญ่ปานใดก็ได้เนาะครับ แซ่บๆ เด้อครับ มื้อนี้บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง ก๋วยจั๊บทำเองเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดกินเอง ทำกินเอง น่ากินบ่ครับพี่น้อง กระเทียมเจียว เจียวเองเนาะครับ หอมๆ หม้อใหญ่ๆ เนาะครับพี่น้อง มา มาครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเนาะครับพี่น้อง ครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ ต้มเปื่อยๆ เด้งๆ เนื้อๆ เนาะครับ ก๋วยจั๊บครับ สุดยอดของก๋วยจั๊บเนาะครับพี่น้อง นี่แซ่บคัก เฮ็ดเองเนาะครับพี่น้อง ปรุงเผ็ดๆ จักหน่อยเนาะครับ ใส่เปรี้ยวๆ จักหน่อย ใส่น้ำตาลเนาะครับพี่น้อง แซ่บๆ คักๆ เลยเนาะครับพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ นิดๆ หน่อยๆ จากบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ ทำก๋วยจั๊บกินเองเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกกำลังใจหลายๆ เนาะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจบ้านเฮาจ่อยอีสานนะครับ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกคนหลายๆ เด้อครับเด้อ สู้ต่อไปเนาะครับพี่น้อง ทำคลิปไปเรื่อยๆ เนาะครับพี่น้อง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะครับพี่น้อง ชั่วโมงยังอีกไกล แต่หัวใจก็ยังสู้เนาะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับ พี่น้องทุกท่านทุกคนเนาะครับผม ทำก๋วยจั๊บเนาะครับมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านหลายๆ เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ